คุณฌอนจะไปไหนครับ
ไปดูลิเก
ที่ไหนเอ่ย
วัด สิงห์
อันนี้คือตอนก่อนจะไปนะครับสองทุ่มครึ่ง จะไปดูลิเกที่วัดสิงห์กัน ทำไมต้องไปดูลิเก
เพราะว่าชอบการรำ
โอเค ไปกันเลย อาการก่อนไปครับสองทุ่มครึ่งนะครับ คุณฌอนมาถึงแล้วครับ อันนี้ครั้งแรกมาถึงแล้วนะครับ นี่ ยังไม่เริ่ม ทองหยอดลูกนารายณ์
พี่เองเนี่ยบาสลองก็อยู่กับศรีจันทราน้องพี่เนี่ยตั้งแต่เล็กแต่เด็กตอนเนี้ยพี่นี่ข้องใจเหลือเกินว่าเด็ก
ลาก่อน คนไม่ว่า มห ราชาทรงชัย สอง สดใส คิดถึง รักใคร
ถ้าหากมึงมีส่งมา เพราะพวกกูเล่นเห็นน้องนั้นเป็นปัญหา อย่าคิดละมาซ่าก่อนสาย เขาลือว่าเจ๋ง เก่งจัง
โอ้ กำลังดัง เดียวดัง
และใครจะเหนือใคร รองได้นะครับ
ใครจะย่อยจะยับจะใหญ่
ขอโทษแพ้ก่อน
ว่าคุณจะว่า
ข้าบอกฉันสาเหตุคนใด ฟาบาทเหตุการณ์ครั้งนี้ที่กูห้ามเลย กูมีเหตุจำเป็นที่กูจะคุยกับมันสักหน่อยหนึ่ง ขอบใจมากที่มึงจงรักภักดีต่อกู เดี๋ยวกูเคลียร์เอง ปล่อยกู
ที่สุดรักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดี
จริงหรือเปล่า
ยว
ห้ามหลอกให้ดีจ้ะ แม้สายทะเลเชียว หนทางแสนเปลี่ยว
รักหนึ่งเดียวสลาย
เสียงตบมือดังๆต้อนรับพระเอกหวานมันตลอดทองหยอดลูกนารายณ์นะครับ ติดตามด้วยน้องอ้นจงอางขาว
ชื่ออีโพ ได้เติบโตด้วยใจ กล้าหาญ
ดาวตลกน้องโอ๊ตชวน
ตอนนี้เที่ยงคืนสิบหกนาทีแล้ว
ถ้าชาติหน้า มีจริง
ว่าไงคุณชอน
พูด
คุณชอนยังอยู่ในงานอยู่เลยนะ
ให้เราเป็นผั
ไหวเหรอ
ไหว
ว
ยังไหว
มี
ฝ่าบาท ทำไม่ได้พี่ค่ะ มึงทำไม่ได้ใช่ไหม ไอ้มินทา เก้าพระองค์ท่าน ตัดแขนไอ้อาตมาซะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะทำได้ยังไงวะมึงก็รู้เนี่ย มันน้องร่วมสำนักของกู
คุยกูจะพี่อะไรกูไม่รู้